รูบิกของเล่นปริศนาทรงสี่เหลี่ยมมีที่มาอย่างไรและใครเป็นคนคิด
Y WORLD.
ของเล่นทรงสี่เหลี่ยมปิดได้นี้ได้ถูกคิดและประดิษฐ์ขึ้นในปีคศ 1974 โดยเออร์โน รูบิก บุตรของวิศวกรออกแบบเครื่องบินผู้ที่มีชื่อเสียงในฮังการี ซึ่งณขณะนั้นเขานั้นอายุ 30 ปีเป็นอาจารย์สอนสถาปัตยกรรม วิทยาลัยการออกแบบในบูดาเปสต์เขาได้ทำต้นแบบของเล่นขึ้นจากไม้ด้วยตัวเอง พยายามทำให้โครงสร้างภายในสามารถหมุนได้จนสำเร็จ เพื่อให้นักศึกษาในวิชาออกแบบของเขาได้เล่นสนุก ซึ่งตัวเขาเองก็ใช้เวลาเป็นเดือนในการหาวิธีหมุนลูกบาศก์ให้แต่ละหน้าคืนตำแหน่งเดิมครบทุกหน้า เมื่อออกแบบโครงสร้างภายในได้ลงตัวแล้วเออร์โน รูบิกก็ได้ยื่นขอสิทธิบัตรฮังการีและได้รับสิทธิ์เมื่อ 31 ธันวาคม 1977 ในชื่อ Special Logical Toy หรือของเล่นตรรกะมิติ ต่อมาเขาก็ได้ติดต่อกับ Polit Toys บริษัทของเล่นภายในประเทศ เพื่อผลิตออกขายโดยทำลูกบาศก์พลาสติกออกมาขายทดลองตลาด 5,000 ชิ้น ในชื่อ Magic Cube หรือลูกบาศก์มหัศจรรย์ ปรากฏว่าขายเกลี้ยง และภายใน 3 ปีขายในฮังการีไปได้มากกว่า 300,000 ชิ้น ก่อนบริษัท Polit Toys จะนำ Magic Cube ไปร่วมแสดงของเล่นในเยอรมันตะวันตก ซึ่งเรียกได้ว่าเงียบเหมือนป่าช้า ไม่มีใครสนใจเลย แต่ก็มีทอมเคเมอร์เจ้าของบริษัท Seven Towns บริษัทของเล่นเล็กๆ ในขณะนั้นตาถึงมากๆค่ะ เขาเสนอเป็นตัวแทนทันทีที่เห็น Magic Cube เพราะรู้ว่าถ้าไปถึงอเมริกาของเล่นชิ้นนี้ต้องดังแน่ๆ ต่อมาทอมเคเมอร์ได้ทำข้อตกลงกับบริษัทของเล่นรายใหญ่อย่าง Ideal Toys Corporation ที่อยู่ในช่วงขาลง ได้ตกลงซื้อสิทธิ Magic Cube จาก Rubik และนำมาผลิตขายในอเมริกา โดยเปลี่ยนชื่อจาก Magic Cube เป็น Rubik's Cube ตามชื่อของนักประดิษฐ์ที่ดูมีเอกลักษณ์ ดูเท่และมีความเฉพาะตัวมากกว่า ซึ่งก็เป็นไปตามคาด รูบิกทำยอดขายถล่มทลายได้ตั้งแต่ปีแรกขายได้ 5 ล้านชิ้น ส่งผลให้บริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงขาลง พลิกจากขาดทุนเป็นกำไรทันที และทำให้เออร์โนที่ได้ส่วนแบ่งกำไร กลายเป็นเศรษฐีในเวลาเพียงแค่ปีเดียว โดยไม่ต้องเสี่ยงทำธุรกิจเองเลย สรุปก็คือเออร์โน รูบิกเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นของเล่นทรงสี่เหลี่ยมบิดได้ และจดสิทธิบัตรในชื่อ Special Logical Toy หรือของเล่นตรรกะมิติ ก่อนที่บริษัทในฮังการีที่นำสิ่งคิดค้นนี้ไปผลิตและวางขายในชื่อ Magic Cube หรือลูกบาศก์มหัศจรรย์ และลงเอยเป็น Rubik's Cube หรือ Rubik ที่เราคุ้นเคยกันถึงทุกวันนี้ โดยตั้งชื่อตามผู้ประดิษฐ์หลังจากวางจำหน่ายในอเมริกานั่นเองค่ะ
Y WORLD.